สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ท่านได้อัปเดตภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ค่ะ ดร.เกศทิพย์สุภวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์โดยมีนางสาวกัญญรัตน์สุขประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการณห้องสตูดิโอชั้นหนึ่งศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ดร.เกศทิพย์สุภวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวถึงภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการปรับปรุงโครงสร้างหน้าที่และอำนาจของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือท้องฟ้าจำลองโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมเดินหน้าพลิกโฉมท้องฟ้าจำลองยุคใหม่ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัวครองใจทุกครัวเรือนและเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัยค่ะ จากนั้นค่ะได้พูดคุยถึงความร่วมมือกันระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้และบริษัท CPO จำกัดมหาชนเพื่อปฏิวัติการศึกษาสายอาชีพสร้างคนคุณภาพสู่ตลาดแรงงานยุคใหม่เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสายอาชีพแนวใหม่ผ่านหลักสูตรธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาเรียนรู้ควบคู่ไปกับการมีรายได้ระหว่างเรียนหรือ Learn to Earn ต่อมาค่ะได้ร่วมพูดคุยถึงการลงพื้นที่ที่จังหวัดอุดรธานีที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมนายปุณรัตน์ศรีธาพุทธผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬนอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเรียนรู้ณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยได้เยี่ยมชมนิทรรศการกิจกรรมการจัดทำริบบิ้นโบดำเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้พูดถึงการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ได้ร่วมกับคณะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจาก 4 กระทรวงได้แก่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจราชการและติดตามภารกิจ โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้นำเสนอการทำขนมไทยโบราณพื้นถิ่น เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้รักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรม ให้อยู่คู่ชุมชนสืบไปค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถรับชมรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกียรติทิพย์ได้ ในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายนนี้ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา หรือ ETV Channel หรือรับชมผ่านทาง Facebook ETV Channel ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ